ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับแน่นอนนะฮะต้องมีอุปกรณ์ ไอ ที มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้มีอะไรมานะฮะดูตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้เป็นในส่วนของ
ขอเดาเลยนี่เป็นโน้ตบุ๊กปะเนี่ย
โน้ตบุ๊กอะไรเราดูยังไงเป็นโน้ตบุ๊ก
เหรอเออ
ทำไมบกเดามักจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนจริงเลยนะครับ
อ่าเป็น desktop pc ครับจากทาง
เหรอครับ
HP นะครับ
ยังจะกล้ามา Review desktop สมัยนี้
นี่ต้องบอกว่า
ครับผม
น่าสนใจนะเพราะว่า desktop pc บางคนกำลังใช้อยู่อย่างเช่นคนที่ใช้งานแบบเรียนตางๆประกอบคอมไม่โต
นะฮะ อ๋อ เรียน่ เราจะแบกไปทำงานไอ้แบกไปโรงเรียนได้ยังไงเอาไปเรียน
มาใช้ที่บ้านสิครับอ๋อนะครับต้องบอกว่า
อ๋อโอเค นะฮะ
desktop pc รุ่นนี้นะครับชื่อว่า
ครับ
HP สองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง แอล
โอ้โห
เป็น desktop pc ราคาประหยัดสำหรับ
ประหยัด
พ่อคุณพ่อคุณแม่
อย่างนี้ก็สบายขับทางไกลได้
ขับทางไกลได้ครับ
ประหยัดหนึ่งจุดสอง
ความอ่าใช่นะครับเครื่องนี้ความเร็ว หนึ่งจุดสอง
จะบ้าเหรอนะครับเราพูดถึง desktop pc กันใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่าว่าเขาประหยัดเพราะอะไรไปชมกันเลยครับ
โอ้โหนี่มันรถอีโคคาร์ชัดเลยเนี่ย
อีโก้คาร์อะไรใช่ไหม
เขาประหยัดมากเนี่ย
เป็น Pentium ไงเป็น Pentium ก็ประหยัดแน่นอนนะครับแต่ต้องบอกว่า
นะครับ อือหือ
Pentium ตัวนี้นะครับชุดเด่นก็คือแรมที่ใช้มันก็สี่กิก
ฮะ ฮะโอ้โห
ฮาร์ดไดรฟ์ก็คือหนึ่งเทราไบต์ก็คือหนึ่งพันกิกนะ
หนึ่ง ชอบตรงนี้แหละหนึ่งเทเนี่ย
นะครับตัวนี้จริงๆมีฟังก์ชันมีทั้ง wireless ในตัวนะ
ครับ
นะครับเกิดต้องการใช้ต่อเชื่อมสายไม่ต้องเป็นไม่ต้อง
ใช้ใช้ไวไวเลส
นอกจากนั้นก็คือมี graphic card ด้วยในตัวนะครับนะครับก็ตัวนี้มี
อ๋ออ้าวเหรอฮะ
graphic card หนึ่งกิก
เริ่มเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะ
นะ ในราคาประหยัดที่บอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหมื่นสามพัน
ครับผม
ก็หมายความว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้ครอบคลุม
ครอบคลุม
แต่ว่าเพิ่มเติมได้ด้วยอย่างเช่นแรมเนี่ยสามารถ
เพิ่มเติม
support ได้ถึงสิบหกกิก
เติมแรมได้ถึงสิบหกกิก
ใช่ครับดี
ดีมาก
วี ดี ตัวนี้ก็มีด้านหน้ามันไลฟ์สไตล์ตัวนี้ผมว่าก็ที่น่าสนใจก็คือความสวยงามด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะครับมี ยู เอส บี port มี Media Card Reader มียู
อือหือครบหมด
เอส บี ให้ ส่วน ด้านหลังเนี่ยตอนแรกถ้าท่านผู้ชมกลับมาดูด้านหลังสักนิดนึง
นะฮะทำไมฮะ
ตอนแรกบอกว่ามี graphic card
ครับเออมันต้องอยู่แถวนี้
ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะ graphic card เสียบตรงนี้อ่ะอ่ะก็คือตัวนี้นะครับเรามาเปิดดูข้างในข้างในตัวนี้นะครับ
อ้าวไปไหนอ่ะ โหคุณใช้ความรุนแรงมากนะฮะ
นะครับ ไปดูข้างในจะมี graphic card จริงๆนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่เป็น
เหรอครับ
graphic card
อือหือ
แต่ว่าเวลาเชื่อมต่อเนี่ย
อ้าวอยู่นี่นี่ครับ
วิ่งเข้ามาปุ๊บมันจะวิ่งมาที่เมนบอร์ด
โอ้
คือบางครั้งเนี่ยเคยเจอนะครับผมเคยเจอปัญหาคือมี
ฮะ
graphic card มี วี จี เอ สองอัน
ครับ
ส่วนมากผู้ใช้งานจะเลือกไปเสียบตรงด้านล่างก่อน
ด้านล่างเหรอ
ด้านล่างก่อนปุ๊บก็ภาพไม่ติด
ทำไม่ติดเออโวยวายใหญ่ทำไมภาพไม่ติดอ่ะอ่าหาไม่เจอ
อ่า อืม อันนี้ก็เลยเขาจัดการวิธีการง่ายๆ
อ๋อ
นะครับก็คือเสียบตัวนี้ได้ทั้งสองอย่าง
อืม ยากไปไหม
นะง่ายง่ายกว่าเดิมสิอ่าและเอียนก็คือ
นะครับ ง่ายกว่าเหรอ
power supply ตัวนี้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์
อ๋อกิน
กินพลังงานน้อยด้วย
กินพลังงานน้อยใช่ครับ
แต่คอมเดสก์ท็อปทุกแบรนด์เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะมีการทดสอบหมดแล้ว
ฮะ ทดสอบ
นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบระบายความร้อนอันนี้จะแตกต่างโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นนะครับ
แตกต่าง ครับ
พัดลม ซี พี ยู จะอยู่ข้างบนถูกไหม
ถูกต้องครับ
ติดกันตรงนี้เลย
ติดตรงนี้เลย
เนี่ยบางครั้งตอนนี้เคสเริ่มเปลี่ยนไป
อือหือ
เอา power supply ไปอยู่ด้านล่างเอาซี
อืม
พี ยู ไปอยู่ด้านบน
ครับ
แต่ความจริงนะครับระบบระบายความร้อนที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ก็คือ ลมเนี่ยจะถูกพัดเข้ามาด้านนี้
เข้ามาอย่างนี้
อ่าแล้วโฟกัสมันอยู่ตรงนี้
อ๋อออกไป
ความร้อนจริงๆมันต้องลอยตัวขึ้น
ถูกต้อง
ความเย็นมันอยู่ด้านล่างถูกไหมครับหลักวิทยาศาสตร์ก็คือตัวเนี้ยจะรับความเย็นแล้วทำความระบายความร้อนออกมาปุ๊บ
ถูกต้องครับ ระบายความร้อนมันก็ระบายออกไป
ออกแล้วก็โผล่ไปด้านนี้
ดีมาก
โฟกัสออกทางเดียว
ครับผม
ก็จะดูดความร้อนทันทีไง
อื้อฮือ
ทำให้ไม่จำเป็นจะต้องมีเคสใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ power supply ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับทำให้ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งาน
มิน่าบอกว่าประหยัดนะครับ
นะ นอกจากนั้นเวลาคำถามต่อมาที่โดยส่วนมากถาม
ครับ
เอ๊ะแต่ว่า desktop pc เนี่ยที่ประกอบกันเนี่ย
ใช่ฮะ
ประกันแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะ
อ๋อ นั่นน่ะสินะครับ
อ่าแต่ว่านี่ประกันเป็น
ประกันยังไงรวมรวมหรือเปล่า
ประกันรวมอ่ารวมอย่างเดียวหนึ่งปีจะจะคุ้มยังไงล่ะ
ครับ คุ้มยังไง
คุ้มตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า desktop pc โดยทั่วไปตอนนี้ก็ใช้ประกัน on-site
ครับ
หมายความว่าหลายๆแบรนด์เวลาประกันนะครับท่านผู้ชมก็คือเขาจะซ่อมถึงบ้าน
ซ่อมถึงบ้าน
ก็คือต่างกันอย่างนี้ถ้าเกิดท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ
นะฮะ
ท่านมีความรู้คอมพิวเตอร์อาจจะประกอบแต่ถ้าท่านบอกว่าอยากจะสะดวกสบาย
ครับผม อยากผมอยากชอบสะดวกสบายล่ะ
ก็เป็นเป็นแบรนด์ดีกว่า
เป็นแบรนด์ดีกว่า
และนี่ก็คือในส่วนของ desktop pc นะครับ HP สองห้าหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แอล นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวครับ
ครับ ขอบคุณ HP นะครับ
นะครับ
ที่เอามาให้เราลองดู Review กัน
ครับผม
นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับ เรานำเสนอข่าวสาร ไอ ที แอปพลิเคชันนะครับ รวมทั้งอย่างเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มาเปิดกล่องให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับก๊อฟ
นะครับอย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมครับสามทุ่มสี่สิบห้านะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ